อู้งานมาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
โอเคเพราะว่าเป็นเซลล์ไงมันขับรถออกมาได้ตลอดไงประเด็น
อ๋อ โอเคมาฟรีดาวน์ iPhone 13 ไปนะ
ค่ะ
อันนี้ของเก่ายังไม่เคยใช้ iPhone ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
มาจากไหนเนี่ย
มาจากสมุทรปราการ
สมุทรปราการนะอ่ะคือบัตรประชาชนกันเลย
ค่ะได้
<laughs> วันนี้ทำงานด้วยเหรอ วันนี้เขาวันหยุดชดเชยเปล่า
ทำงานค่ะทำงาน
ทำงานนะ โอเค
ใช่
Apple ID ไม่มีนะ เดี๋ยวพี่สร้างให้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ตามแฟน <laughs> ย้ายข้อมูลไหม
ย้ายค่ะย้าย
โอเค มาเอาเครื่องเก่ามา เดี๋ยวต่อให้ ฟรีดาวน์นะ เราก็ผ่อนเบาๆ สร้างเครดิตครั้งแรกของเราซะ
ค่ะ
เออ ขอให้มีความสุขกับ iPhone เครื่องแรกแล้วกัน
ค่ะ
อันนี้เราผ่อนแค่ปีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
เดือนละ1,500ปีเดียว โอเค อันนี้ของเก่าใช้อะไรซัมซุงเหรอ
ซัมซุงโน้ต20
โอเค งั้นปลดล็อกเลย เดี๋ยวทำอันนี้ให้ ทำ ID ให้
อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือ8ริวฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว